สวัสดีค่ะ เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็มารีวิวรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นกระเป๋านะคะ YSL หรือว่า Saint Laurent นะคะ ก็เป็นรุ่นฮิตอีกหนึ่งใบนะคะของแบรนด์นี้นะคะ เป็นตระกูล Wallet on chain หรือที่เราเรียกกันว่า WOC นะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ หน้าตานะคะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านบนนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับสายยาวนะคะ กุ้งเก็บสายไว้ด้านในนะคะ เพราะหล่นบนโต๊ะแล้วเสียงดังนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีด้วยกัน2ไซส์นะคะ ก็คือไซส์ 7.5 นะคะ เป็นไซส์เล็กกว่านี้ แล้วก็ไซส์นี้นะคะ คือไซส์ 9 นิ้วนะคะ มาดูไซส์กันนิดนึงนะคะว่าขนาดไซส์นะคะเท่าไหร่นะคะ จากซ้ายถึงขวานะคะอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ จากบนลงล่างนะคะอยู่ที่ 5.5 นิ้ว แล้วก็ความหนานะคะของกระเป๋านะคะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังคาร์ฟนะคะ เป็นหนังคาร์ฟที่ทำให้มีปุ่มคล้ายๆกับหนังคาเวียร์ของ Chanel นะคะ แล้วก็เป็นอะไหล่นะคะ สีเงินแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสายยาวนะคะ สีเงินเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับสายยาวแบบนี้ เดี๋ยวกุ้งปิดกระเป๋าสักครู่หนึ่ง มาพร้อมกับสายยาวแบบนี้นะคะ ก็คือสายยาวก็จะเป็นสายโซ่สีเงินเหมือนกันนะคะ ก็เป็นโซ่ที่แข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้1ระดับนะคะ จะว่าปรับไม่ได้เลยก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าด้านในตรงนี้ค่ะ เขาสามารถปรับให้สั้นลงได้ แต่ว่าปรับให้ยาวขึ้นกว่าเดิมไม่ได้แล้วนะคะ คืนนี้เราสามารถดึงออกจากกันได้นะคะ แล้วก็ใส่แบบปรับให้สั้นลงได้อีก1อันนะคะ ส่วนตัว Wallet on chain นะคะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกุ้งขอใส่สายไว้ด้านในเหมือนเดิมนะคะ พอเปิดมานะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นช่องนะคะ1ช่องแล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ใส่บัตรได้นะคะ10ใบแล้วก็มีช่องยาวๆแบบนี้ไว้ใส่พวกสลิปใบเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้หรือใส่เงินก็ได้นะคะ ช่องนี้พอเป็นช่องยาวใส่แบงค์ได้นะคะแล้วก็จะเป็นช่องตรงกลางนะคะที่คั่นอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่องซิปไว้ใส่เหรียญไว้ใส่กุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ แล้วก็อีกช่องนึงถัดมานะคะ ที่กุ้งใส่สายอยู่นะคะ ก็จะเป็นช่องอีกหนึ่งช่องคล้ายๆกับช่องแรกนะคะ ซึ่งมีช่องใส่บัตรได้10ใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นช่องที่ไว้ใส่แบงค์ใส่เงินใส่บัตรใบเศษอะไรเงี้ยค่ะได้อีกนะคะ ซึ่งเป็นใบที่มีความจุ มากๆเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาก็จะสแตมป์แบรนด์ของเขานะคะว่า Saint Laurent แล้วก็ปารีสนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นสแตมป์นะคะลงบนตัวหนังนะคะ จะเป็นสแตมป์ว่า Made in Italy นะคะสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดแบบชัดๆนะคะเดี๋ยวกุ้งจะลงไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ มาดูกันนะคะว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ แน่นอนนะคะ ก็อย่างแรกทุกคนก็ต้องคงเป็นโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์ 11 Pro Max นะคะ รุ่นใหญ่สุดนะคะ เทียบให้ดูนะคะ ก็น่าจะใส่ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวกุ้งวางกระเป๋า ใส่ได้นะคะก็ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวลองใส่อีกเครื่องเผื่อใครที่พกโทรศัพท์2เครื่องนะคะก็ Samsung Note นะคะ ก็ใส่ได้นะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือแต่กุ้งไม่ใส่การ์ดให้ดูนะคะการ์ดเพื่อนๆลองไปใส่กันเองดูละกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคนที่พกโทรศัพท์2เครื่องแล้วอยากจะพกแป้งสักตลับหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะเผื่อใครพกแป้งนะคะก็ จัดระเบียบน้องนิดนึงนะคะก็ใส่ได้นะคะเดี๋ยวกุ้งลองปิดให้ดูนะคะว่าใส่ได้แล้วก็ความตรงก็จะแบบประมาณนี้นะคะก็ยังใส่ได้นะคะนั้นลองใส่โทรศัพท์อีกสักเครื่องหนึ่งละกันนะคะก็เป็น iPhone เหมือนกันนะคะก็คล้ายๆใหญ่คล้ายๆกันนะคะแต่กุ้งขอจัดระดับแป๊บหนึ่ง เริ่มปิดกระเป๋าไม่ได้อ้อปิดกระเป๋าได้นะคะนี่นะคะ ปิดกระเป๋าได้แต่ว่ามีความตรงนะคะมีความตรงเกิดขึ้นเอาเป็นว่านี่คือใส่ของได้แบบเยอะสุดแล้วนะคะแล้วก็ สามารถใส่ลิปสติกได้หยอดลงไปในช่องข้างๆตรงนี้ค่ะพอได้อยู่นะคะหยอดลงไปตามช่องตามหลืบอย่างเงี้ยอันนี้คือให้ดูว่าใส่ของแล้วเป็นยังไงนะคะจริงๆถ้าเกิดใครพกโทรศัพท์เยอะขนาดนี้ก็ใส่ได้แต่กุ้งว่าแป้งอะค่ะอาจจะหนาไปเอาแป้งออกนะคะถ้าใส่โทรศัพท์3เครื่องนะคะ ก็ปิดได้นะคะอยู่ได้เลยนะคะดู คือไม่ได้ป่องมากนะคะคือแป้งเมื่อกี้อะค่ะความหนาเท่ากับ power bank เลยนะคะ1อันนะคะคือเป็นอีกใบหนึ่งนะคะที่ จุนะคะแล้วก็ใช้งานได้แทนกระเป๋าตังค์ได้ดีนะคะคืออีกอย่างหนึ่งกุ้งว่าคนที่ใช้รุ่นนี้ค่ะคงไม่มีใครใส่กระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็น Wallet on chain เราสามารถใส่การ์ดใส่นู่นนี่นั่นได้ตามช่องที่เขาให้มาเขาค่อนข้างจัดระเบียบช่องมาได้เป็นอย่างดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งลองใส่ช่องซิปนะคะว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหมนะคะอันนี้เป็นความอยากรู้นะคะ ช่องซิปนะคะใส่โทรศัพท์ iPhone 11 นะคะได้ 11 Pro รุ่นใหญ่ล่าสุดได้อยู่นะคะเป็นแบบนี้นะคะไม่ใช่ผิดรุ่นนะคะอันนี้ 11 Pro นะคะใส่ได้นะคะคือใส่ได้เลยนะคะช่องซิปเขาใส่โทรศัพท์ได้เพราะฉะนั้นนะคะความจุกุ้งว่าเขาให้มาแบบพอดีมากเลยนะคะก็มาเรื่องของสายกันนิดนึงอย่างที่บอกว่าสายอะค่ะคือจะว่าปรับระดับได้ก็ไม่กล้าพูดเต็มปากคือปรับให้สั้นลงได้แต่ว่าปกติที่เขาให้มานะคะของตัวสายนะคะคือความยาวนะคะสายตัว drop นะคะอยู่ที่48 เซนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะความคิดเห็นส่วนตัวกุ้งนะคะคือกุ้งชอบนะคะเพราะว่าสามารถใช้ออกงานได้แล้วก็สะพายข้างสะพาย crossbody ได้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะถ้าเกิดใครจะสะพายออกงานแบบใช้ออกงานหรือ ยังไงนะคะก็คือเก็บสายไว้ด้านในก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าเอาจริงๆนะคะ จะถอดสายออกก็ได้นะคะ เพราะตรงนี้ค่ะเขาจะมีให้อยู่นะคะ คือสามารถเก็บสายไว้ด้านในหรือถอดสายออกได้ส่วนตัวกุ้งจะชอบใช้กระเป๋าที่ถึงแม้จะถอดสายออกได้นะคะ กุ้งจะชอบซ่อนสายไว้ด้านในนะคะ เพราะกลัวว่าตัวกระเป๋าตัวสายค่ะจะหายนะคะ นี่นะคะ เวลาเราถือนะคะก็ จะประมาณนี้สำหรับสีนะคะเขาก็จะมาด้วยการมีหลากหลายสีนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่ตรงนี้ค่ะ ก็มีทั้งอะไหล่เงินอะไหล่ทอง แล้วก็บางสีก็มีอะไหล่ลมควันนะคะ ที่เคยเห็นนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรุ่นนี้อยู่นะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครที่ซื้อไปใช้แล้วชอบหรือไม่ชอบกระเป๋ารุ่นนี้ยังไงนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ใครที่อยากให้กุ้งทำรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ แล้วก็รบกวนกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งในการรีวิวกระเป๋าครั้งต่อๆไปใบต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้กุ้งก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ